เราปล่อยแรงปุ๊บก็ถามว่า ติดลูกโป่งไว้กับหลอดที่ห้อยกับเชือกนะครับถ้ามาเรียนกับเราเราแข่งปล่อยลูกโป่งกันเนาะเกมปล่อยลูกโป่งปรากฏว่าจากภาพนะเมื่อปล่อยที่บีบปากลูกโป่งแล้วลูกโป่งเคลื่อนที่ไปตามเส้นเชือกแรงที่ทำให้ลูกโป่งเคลื่อนที่เป็นแรงคู่กิริยากับปฏิกิริยาให้ระบุว่าแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นคือแรงใดและทิศทางอย่างไร ปกติเวลาเราปล่อยนะครับถ้าเราไม่มีเชือกนะครับ ลมมันออกมาปุ๊บมันก็สะบัดทำให้ลูกโป่งเป็นไงครับขึ้นวิ่งไปวิ่งมาหนูก็จะเห็นว่ามันเป็นไงสะบัดไปสะบัดมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บหายไปแต่ถ้าเราอยากให้มันเดินทางเส้นตรงเราก็บังคับมันครับ ผ่านหลอดเนี่ย แรง action ก็ถามแรง action คืออะไรเราก็บอกแรง action ครับให้ระบุแล้วก็ระบุ แรงกิริยาครับ แรงกิริยา คือ แรง พอเราปล่อยปุ๊บอากาศมันพุ่งออกมา แรงที่อากาศ นะครับแรงที่อากาศ ดัน แรงที่ลูกโป่งดันอากาศออกเลย ลูกโป่งดันอากาศออกนะ โอเคไหมหรือแรงที่ อากาศ ลูกโป่งดันอากาศออกมาดี มันอากาศมันพุ่งออกมาลูกโป่งดันอากาศงงดี แรงที่ลูกโป่งดันอากาศออกมาโอเค ส่วนแรงปฏิกิริยา คือ แรง ที่ อากาศดันลูกโป่งไปข้างหน้า แรงทั้งคู่ มีขนาด เท่ากัน เกิดขึ้น พร้อมกัน แต่มีทิศทางตรงกันข้ามกัน แต่มีทิศทาง ตรงข้าม มีทิศทางตรงข้ามกันนะครับ โอเคไหม และ เขียนเติมและกระทำ ต่อวัตถุ คนละก้อนคนละจุด โอเคไหมแล้วถ้าช่วยนะหนูเขียนอย่างนี้นะหนูก็เขียนอย่างนี้ก็ได้นะแรง กิริยาเข้าไปเติมนะ แรง ปฏิกิริยามีทิศไปข้างหน้า งั้นเราปล่อยลมมันพุ่งออกมา พอเราปล่อยลมพุ่งมาด้านหลังนะครับทำให้ลูกโป่งพุ่งไปด้านหน้า นะ ไอ แรงกิริยาก็คืออากาศลูกโป่งมันดันอากาศออกส่วนแรงปฏิกิริยาคืออากาศดันลูกโป่งอากาศในลูกโป่งก็ดันลูกโป่งไปข้างหน้า อากาศข้างนอกนี้ต้องดันลูกโป่งไปข้างหน้าพุ่ง โอเคไหม แรงกิริยากับแรงปฏิกิริยา งั้นเราจะเห็นในการที่ปลาหมึกพ่นน้ำดีกว่าจะชัดหน่อยปลาหมึกพ่นน้ำออกไป ส่วนน้ำก็เป็นไง ดันปลาหมึกไปอีกด้านหนึ่งอ่ะงั้นแรงที่ปลาหมึกเคลื่อนที่คือทิศทางที่ปลาหมึกเคลื่อนที่คือทิศทางของแรงปฏิกิริยาส่วนแรงกิริยาคือแรงที่ปลาหมึกพ่นน้ำไปด้านหลัง การปล่อยจรวดการพายเรืออะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของแรงกิริยากับปฏิกิริยาที่เราเห็น นะข้อ3ตอบแบบนี้นะ